มันจ้าซะเหลือเกินค่ะร้านเนี้ย
เพราะเขาว่ากันว่าที่นี่มีดีที่แสงสว่าง
ร้านดังจากเชียงใหม่ที่พอมาติดตั้ง install อยู่บางแสนแล้วเนี่ยแกปรับตัวไวเกินอะจากติโอกำเมืองอยู่ดีๆผันตัวมาใส่บิกินี่ทำอาหารทะเลรสชาติจัดจ้านแบบนี้ได้ไงเป็นร้านที่ใครมาบางแสนเราก็จะแนะนำให้มาร้านนี้ตลอด
กลาย
เพราะบรรยากาศดีมากมันไม่เหมือนร้านอาหารทะเลเลย มันเหมือนรีสอร์ทบวกคาเฟ่อะทุกคนให้ feel บาหลีแถมยังมีเจดีมาคอยเปิดเพลงให้เราฟังเคล้าคอกับพระอาทิตย์ตกแบบชิลๆแต่พอสี่ทุ่มเท่านั้นแหละจากชิลๆก็เปลี่ยนเป็นเต้นเชิฟเชิฟอยู่ด้านในได้เลยเพราะเขามีคลับซ่อนอยู่ด้วยใครที่กำลังมาบางแสนแล้วไม่ได้ plan ว่าจะไปร้านไหนกด save แชร์ tag เพื่อนแล้วตามมาร้านนี้ได้เลยค่ะร้านนี้ชื่อว่าท่าช้างบางแสนคุ้นๆใช่ไหมล่ะใช่ค่ะเขาเป็นร้านดังจากเชียงใหม่แต่มาเปิดอยู่ที่นี่ความ signature ต่างๆของร้านเขาเนี่ยเขาได้ขนจากเชียงใหม่ลงมาที่บางแสนด้วยค่ะสิ่งที่หลายๆ คนต้องยอมสยบให้กับร้านนี้ หรือใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มของที่เนี่ยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะคะพอได้ข่าวมาว่าแสงสว่างกินตอนสามทุ่มสิบสี่รู้ตัวอีกทีก็เจอแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าแบบงงๆวาร์ปทะลุมิติวาร์ปทะลุเวลามีอยู่จริงในส่วนของอาหารมีเป็นอาหารเหนือด้วยแล้วก็อาหารทะเลแบบจัดเต็มถ้าเราจะไม่ผิดก่อนหน้านี้ที่เราเคยมาอาหารเขาจะเป็นพวกกับแกล้มมากกว่าแต่มารอบนี้มีเป็นอาหารหลักแบบกินจริงจังแล้วเพราะเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงอ่ะเป็นร้านอาหารมากินข้าวได้ซีฟู้ดอาหารทะเลย่างยำต่างๆ ก็คือมีหมดบอกเลยนะว่ากับข้าวรสชาติอร่อยแม่ครัวคือรสมือดีเลย อาหารคือรสชาติจัดจ้าน full flavor ทุกจาน อันเนี้ยเป็น feel ไข่ลูกเขยแต่ว่าเขาใช้เป็นไข่นกกระทาน้ำพริกอันนี้เลิศมากเป็นน้ำพริกไข่เค็มเขาจะเสิร์ฟมาเป็น feel กระจุกกระจิบเหมือนอาหารเหนือเพิ่มความเป็นทะเลด้วยการมีปลาวงเอาไว้ให้กินแกล้มพอเห็นเมนูเนี้ยแอบคิดว่าปลาอาจจะบินได้ก็ได้นะเพราะว่ามันมีปีกเป็น feel ปลาทูทอดคลุกพริกเกลือที่ปลากรอบมากในส่วนของเมนูซดๆมีหลายอย่าง แต่ที่เราสั่งมาเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นซึ่งน้ำข้นจริงๆ เมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆหมึกไข่ทอดกระเทียมทะเลผัดฉ่าคือรสชาติเขาเป็นรสชาติอาหารที่ต้องกินคู่กับข้าวสวยอะใครที่ชอบกินรสชาติจัดแบบเราอะจะชอบมาก โดยเฉพาะอันนี้จะเป็นปลาที่เขาเอาไปทอดแล้วก็เอามาผัดคลุกกับพริกแกง ให้เลยนะที่เนี่ยมันเป็นร้านที่บรรยากาศติดทะเลแบบสุดๆ และอันที่รู้กันและได้บอกไปตอนต้น เรื่องดื่มของที่นี่คือแบบปังกินแล้วทำให้เราไม่เป็นตัวเองลืมตัวไปเลย และจริงๆที่เนี่ยพาเด็กมาด้วยได้นะคะเขาไม่ได้เป็นผับอะไรขนาดนั้นจริงๆคือเป็นร้านอาหารนี่แหละถ้าอยากลงเล่นน้ำในสระก็ได้นะสามร้อยบาทมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยหรือจะลงเล่นน้ำทะเลด้านล่างของร้านก็ได้เหมือนกันพิกัดนะคะร้านนี้จะอยู่แถวชุมชนหาดวอนคือถ้าเข้ามาจอดรถแล้วเขาเก็บตังค์ไม่ต้องตกใจนะเพราะเราเอาคูปองค่าที่จอดรถไปแลกสินค้าอาหารเครื่องดื่มในร้านได้บรรยากาศร้านนี้ดีจริงอาหารอร่อยแท็กเพื่อนแท็กแฟนชวนกันมาได้เลยค่ะ